สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน ชาวราศีกุมภ์เป็นราศีที่ 11 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมภ์ก็คือคนโทน้ำชาวราศีกุมภ์ถือได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดมีความก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศีดังนั้นท่านที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่นชาวราศีกุมภ์เป็นคนขี้อายและเป็นคนค่อนข้างเงียบโดยกำเนิดแต่ในทางกลับกันก็เป็นคนประหลาดและกระตือรือร้นอย่างไรก็ตามทั้งสองกรณีนี้ชาวราศีกุมภ์ก็ยังเป็นนักคิดที่มีความลุ่มลึกและมีสติปัญญาสูงอีกทั้งยังชอบช่วยเหลือคนอื่นชาวราศีกุมภ์ยังสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปุโป่งซึ่งส่วนนี้เองที่ทำให้ชาวราศีกุมภ์สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อาจารย์เชื่อว่าทุกท่านที่เห็นหัวข้อคลิปนี้แล้ว คงจะสะดุดตาสะดุดใจและสำหรับท่านที่ประสบปัญหานี้อยู่นะครับคงมีความกระตือรือร้นที่อยากจะฟังวิธีแก้ดวงตกแล้วกันนะครับ และเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทำขึ้นมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับท่านที่มีความเชื่อในเรื่องแบบนี้ รับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบรับรองว่าท่านจะมีแนวทางในการแก้ไขดวงตกที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ในชีวิตของคนเรานั้นจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จสักอย่างทุกอย่างดูติดติดขัดขัดไปหมดเรื่องร้ายๆประดงประดังเข้ามาในชีวิตไม่ขาดสาย ซึ่งหลายๆคนเรียกสิ่งนี้ติดปากว่าดวงตกนั่นเองนะครับ หรือพูดอีกในแง่มุมหนึ่งก็คือว่าบุญเก่าที่ท่านสร้างมานั้นกำลังลดน้อยถอยลงหรือกำลังจะหมดไป สิ่งเหล่านี้มักเกิดขึ้นกับคนที่มีอายุเข้าเบญจเพสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนๆของชีวิต และความเชื่อส่วนบุคคลคือในช่วงนี้ช่วงเบญจเพสนี้ เทวดาประจำตัวของเราท่านจะปล่อยให้เรารับกรรมไปนะครับ จะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย ดังนั้นเรื่องร้ายๆจึงถาโถมเข้ามาในชีวิตมากมายก่ายกอง จนทำให้เรารู้สึกว่าท้อรู้สึกหมดกำลังใจ และคิดกับตัวเองพูดกับตัวเองว่าอะไรมันจะถาโถมเข้ามาได้เยอะขนาดนี้ และสิ่งที่จะแก้ไอ้ดวงตกนี้ได้ดีที่สุดก็คือ ในเมื่อคำว่าดวงตกคือบุญเราหมด เพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ที่ดีที่สุดคือเราก็ต้องทำบุญต้องสร้างบุญสร้างบารมีนั่นเองนะครับ ทีนี้ในการสร้างบุญสร้างบารมีที่อาจารย์จะแนะนำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ท่านนั้นเอาเงินไปบริจาคทำบุญอะไรครั้งเดียวในวันสองวันแล้วดวงตกจะหายนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือว่าการสร้างบุญนี้คือต้องเริ่มที่จะทำบุญทำทาน เริ่มทำ สม่ำเสมอเริ่มทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ เช่น ฝึกนั่งสมาธิทำใจปล่อยวางเพื่อให้จิตใจนั้นโปร่งโล่ง อาจจะนั่งวันละ5นาที10นาที มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ท่านนั้นจะต้องค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะครับ ในเบื้องต้นนี้อาจจะไม่ชินนะครับ แต่ถ้าทำไปแล้วก็จะเกิดความเคยชิน ข้อ2นะครับสำหรับท่านใดที่ทำสมาธินั่งสมาธิไม่ได้ ก็ขอให้หาบทสวดมนต์สั้นๆนะครับ มาไว้สวดก่อนนอน เพื่อทำให้จิตใจนั้นมีสติมากขึ้น ข้อ1กับข้อ2นี้ถ้าทำคู่กันได้ก็จะดีเป็นอย่างมาก ต้องเริ่มทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ แล้วจากดวงตกก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับ ข้อ3นี้นะครับ ให้ถือศีล5ให้ได้ หรือถ้าศีล8ได้จะดีมาก ละเว้นจากการทำชั่วนะครับ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้น และข้อ4นี้ทุกท่านทำได้นะครับ คือให้หาโอกาสกินเจนะครับ สัก7วัน10วันนะครับ พยายามทำให้ได้ เพื่อที่จะเสริมบุญสร้างบุญเพิ่มบารมีให้กับตัวท่านเองนะครับ และข้อสุดท้ายข้อ5คือการทำบุญการบริจาคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริจาคเงินบริจาค โลงศพบริจาคอะไรก็แล้วแต่เอาที่ท่านสะดวกไม่ให้เดือดร้อนตัวเองนะครับ บริจาคโอนเงินบริจาคก็ได้5บาท10บาททุกวันนี้นะครับ มีวัดต่างๆนานาที่ต้องการเงินบริจาค นี่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้และเกิดบุญกุศลอย่างยิ่ง และทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่อาจารย์กล่าวมาตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะดีขึ้นทันตานะให้ท่านเริ่มทำเริ่มปฏิบัติถ้าทำได้เช่นนี้ต่อเนื่องนะตั้งแต่1 เดือนขึ้นไปจะเห็นผลชีวิตจะค่อยๆพลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ หรือคนที่กำลังจะเจออะไรหนักๆก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตเหมือนบุญรักษานั่นเองนะครับ สรุปสั้นๆคือคนดวงตกคือคนบุญหมดนั่นเองนะครับวิธีแก้ดวงตกก็คือการทำบุญการสร้างบารมีให้ตัวเองนะครับการทำบุญเคล็ดลับสำคัญของการทำบุญคือเราต้องทำบุญแบบสม่ำเสมอนะครับ ทำทีละน้อยๆบุญบารมีก็เหมือนร่างกายเราที่ต้องการการกินอาหารในทุกๆวันนะครับวันละ3 มื้อไม่มีใครกินครั้งเดียวแล้วอิ่มได้ตลอดทั้งปีการทำบุญทำทานก็เช่นเดียวกันนะครับให้ทำทุกวันทำวันละน้อยแค่สวดมนต์นั่งสมาธิ5 นาทีแค่นี้ก็เป็นการทำบุญแล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไป อาจารย์อยากให้ทุกท่านเริ่มทำบุญนะตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับช่วยคอมเมนต์สาธุด้วยนะครับแล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปถ้าท่านรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับผู้คนที่กำลังเดือดร้อนทางจิตใจต้องการทางออกนะครับให้เขาได้มีโอกาสรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้นำไปปฏิบัติแล้วทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นดีขึ้นนะครับบุญก็จะส่งผลถึงตัวท่านด้วยนะครับ ยังไงอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณและขออวยพรชัยให้ทุกๆท่านนะครับ ปลอดภัยจากโรคร้ายในช่วงนี้นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งตัวท่านทั้งครอบครัวท่านและทุกๆคนที่อยู่รอบกายท่านนะครับขอให้มีความสุขนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ